สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก่อนเข้าไปรับชมแนวทางทุกครั้งขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับแนวทางเมื่อวานนี้มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันในรอบลาวสามัคคีวินะครับลาวสามัคคีเนาะนะครับก็คือผลออก สองทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ลาวสามัคคีผมให้ศูนย์กับสี่ไปนะครับผลที่ออกเจ็ด สี่ แปดกับ แปด เจ็ดนะครับผมของเรา สี่ แปดไม่มีนะครับให้สี่ เจ็ดเนาะมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับลาวสามัคคี vip ให้เจ็ดกับสามไปผลที่ออกห้า สี่ สอง แปด แปด ห้านะครับของเราไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ ของเราไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ลาว vip นะครับให้สองกับแปดผลที่ออกนะครับสอง สี่ ศูนย์กับห้า สองอันนี้ก็มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับก็คือเด่นสองตัวเจาะไม่มีนะครับ ก็สรุปแล้วมาสองรอบตัวเด่นนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามนะครับผมวันนี้อย่างที่บอกนะครับมาแบบเร่งรีบนะครับก็คือผมจะ ให้ได้รับชมเลยนะครับเพราะว่าผมเขียนไว้แล้วนะครับพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับลาวสามัคคีผมให้สามกับเจ็ดนะครับพี่ๆรูดสามตัวเน้นสาม สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่นะครับลาวสามัคคีนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดไปนะครับรูดเจ็ดผลที่เอ้ยแนวทางที่เน้นให้นะครับเจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปดนะครับผมลาว vip นะครับให้ห้ากับเก้ารูดห้านะครับตัวเน้น ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับไปแบบเร่งรีบนะครับพี่ๆกลัวพี่ๆไม่ทันนะครับเสี่ยงโชคนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ